ไผสูตรมัน
ไผมักง่ายมันอย่าว่าสูตรไผสูตรมันเถอะ อ่าคันมึงว่ามักง่ายมึงก็ว่าโลดสิมาสูตรไผสูตรมันอีหยัง ข่อยมักง่ายมึงก็ยอมรับไปโลดอืม อ่าหนีบลงหนีบลงจ้ะ
อืม
ไผมักง่ายมันอย่าว่าสูตรไผสูตรมันเถอะ
ไผสูตรมัน
อ่าคันมึงว่ามักง่ายมึงก็ว่าโลดสิมาสูตรไผสูตรมันอีหยัง ข่อยมักง่ายมึงก็ยอมรับไปโลดอืม อ่าหนีบลงหนีบลงจ้ะ
เออ กินนี่ชาเรามาจังจุไม้ก็ได้ดอก
คน ลาบงัว ลาบงัวเป็นอาหารอีสานเด้อจ้ะเด้อ สิเป็นเนื้อฟักดิบๆ <laughs> ผู้ใดก็ฮู้เบิดแหละอดีจริงดีปลอมซอยใส่ลงไปจะแซ่บคือเก่า ไผก็ฮู้เบิดนั่นล่ะจ้ะภาคภาคอีสานผู้ลางคนเพิ่นก็กินดิบผู้ลางคนก็บ่กินดิบเด้อจ้ะเด้อแล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ชอบอืม ใส่ลงไปบ่มีหยังหลายดอกจ้ะอันดังเดิมๆใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว ซอยหอมมีหอมได้ก็ใส่ลงไปจ้ะ หอมอีเปหรือผักชีฝรั่งนั่นล่ะผักชีหยังก็ใส่ได้บ่แต่ว่าผักชีลาวบ่ใส่ผักชีจีนผู้ลางคนก็มักใส่ได้ใส่ผักอีออม ใส่ต้นหอม
หอมมันเก่าอันนี้ไม่ตัวไหนยาย
ใส่สะระแหน่คันมีสะระแหน่นี่แฮงหอมแฮงแซ่บเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อืม อันเก่าเบิดใส่ผัดปูเบิดแล้วนี่อันนะนี่อันน้อย
อันนี้แม่นสิทงเพียทงเพียนี่คือสิแม่นบ่ใส่ดอกคันใส่แล้วสิต้มแล้วแม่นบ่
บ่บ่บ่ใส่
อืมคันใส่นี่สิต้มจ้ะต้มเพีย
ใส่ผัดใส่ผัดปูไปแล้ว
อืม เฮ็ดตามตามอัตภาพชีวิตอีสานพ่อแม่เคยพากินหยังใดก็กินหยังซั่นล่ะจ้ะ
นี่ก่อน นี่มาก่อน
แต่อันนี้อันนี้สิ
เห็นเลยดิอันนี้ซื้อน้ำยายเพชรเด้
อันนี้สิอันนี้ให้อันนี้ อันนี้สิเฮ็ดให้สร้างเพิ่นกินกลางเว้นจ้ะสร้างกับอันเดียสองคนผัวเมียจ้ะตอนนี้
กูลืมไปเลยเนี่ยเนี่ย กูยังเยอะ บอกกันยังอยู่บ่มีแม่บอกมันจะน้อย
เอ่อให้เพิ่นล้อมล้อมหัวทั้งหน้าให้จักหน่อย เออ
เออนี่เขาซื้อกับยายเพชร
อืม ซอยหอมแดงซอยหยังลงไปนี่ล่ะใส่ชูรส อ่าใส่เกลือลาบงัวนี่มันสิใส่เกลือเด้อจ้ะเด้อใส่ชูรสใส่เกลือโรยๆลงไปขาดบ่ได้คือข้าวคั่วพริกป่นจ้ะอืม มักเค็มมักจางมักนัวมักหยังก็ ซีมเอาตามใจชอบเฮานี่แหละจ้ะแม่มาซีมด้วยอีแม่อยู่ไสอะ
เอ้า ขัวอยู่ใส่
ให้เอิ้นอีแม่มาซีมลาบมึงดู อืมแม่โซนก็มักหลายแม่โซนนี่มักใส่เลือดหลายๆพร้อมพุ่นเด้พี่น้อง อืม ดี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 อันดีขวด นี่ก็อัน อ่ะใช้ได้ดีคือกันจ้ะผลข้าวคั่วคั่วเองค่ะข้าวคั่วพริกป่นคั่วเองเบิดเฮ็ดเองเบิดอืมทานพุ่นนั่นมันหยังนั่น
อืมนะครับ
อืมเออนี่ผักผักกินกับจ้ะมีผักหยังก็กินไปพี่น้อง
มาซิมไหมแม่ซิมได้เลยดิ
อืมอีแม่ซิมบ่ ซิมแล้วก็สิว่าน้ำปลากับชูรสมึงเสียกูโลดบ่ต้องให้เราซิมดอก
เลียด เลียดข่อยมันเฮีย
เฮียใส่
ข่อยเฮียข่อยเฮีย
เฮียใส่ มึงเฮ็ดเลียดตกมือติ
เฮีย แม่นเฮียมัน
อืม
ปาดพอกันไกลหนีบแล้วมันหลด
นี่แหละจ้ะพี่น้อง ใส่หลายๆใส่ลงไปเครื่องใส่หลายๆให้มันนัว
ไปอีกแล้ว
แซ่บนัวคั่วเฮาเองนี่แหละมักกันได้ก็ใส่ลงไปจ้ะ ซอยหอมซอยหยังบักพริกอันนี้กระเทียม กระเทียมนี่กับอันนี้ได้จ้ะ
ฮะ
กระเทียมนี่ก็ไปกินกับ
เออยายเอ็นเยี่ยมว่าว่างานนะยายนิ่มเขาพากันไปกวดศาลาถ่าจะเพิ่นเอาไว้วัดติเฮ้ย
วันนี้ก็หัก วันนี้ก็หักพริกกินกับเลยจ้ะ
อืม บ่แล้ว
อืม นี่แหละจ้ะ อืม
แม่นึกใดบ่บ้านเห็นหน้ามันมื้อเนี่ย
อืม เอาซิมซิมคน
มึงโทรหามัน
อีตีซิม
โทรหามันเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
แซ่บได้แม่นบ่
อืมไปกับคน
อืมยายละตีว่าแซ่บแล้วพะนะวะ
กำลังเฮ็ดอาหารในสร้าง
เออเทิงโทรศัพท์มา อืม นั่น อืม
พอแล้วจางเข้มพอแล้ว
อันนี้ก็สิหอมลงแล้วจ้ะหอมหอมหั่นไว้แล้วติ
บ่บ่หั่นก็สิหั่นใส่เลยบ่
โอ้หอม หอมบ่หั่น อืม อืมใส่หอมลงไปบัดนี้ก็หากินได้เลยจ้ะผักอีเปก็ใส่
เออนี่
นี่ผักซี่นี่เออนี่สะระแหน่เออเอา
หอมป้อมโอ้หอมสะระเนี่ย เห็นสิเลยดอกบ่
เออ
ฉุกเฉินได้น่ะ
มันบ่ฉุกเฉินดอก
บ่ได้อันบ่เจ็บบ่ได้บอกจะพรหั่นไว้ให้จังซี่ล่ะ
เอาไปตามอัตภาพถนัดไผถนัดมันพี่น้อง
อืมอืมหอมหอมเฮาก็ล้างใส่ตู้ไว้แล้ว
คันคอยเฮ็ดเขาก็สิซอยให้ครบสุอย่างจังอัวรัวลงเทียเดียวโลดละ
เออ
อืม
สูตรไผสูตรมันเด้พี่น้อง
ก็สูตรไผสูตรมันดอกมักง่ายไผมักง่ายมัน
สูตรไผสูตรมันเด้อ
อย่าว่าสูตรไผสูตรมันเถอะ อ่าคันมึงว่ามักง่ายมึงก็ว่าโลดสิมาสูตรไผสูตรมันอีหยัง ข่อยมักง่ายมึงก็ยอมรับไปโลดอืม อ่าหนีบลงหนีบลงจ้ะ
อืม
มันมีท่าหยังดอกจ้ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปตามธรรมชาติอัตภาพบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
ก็
อ่าถ่ายให้เบิ่ง มันเป็นหยังคือมั่วๆเนาะกล่อง อ่ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง อืมผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่กินเด้อจ้ะเด้อก็เอาไปคั่วก็แซ่บคือเก่าแล้วล่ะจ้ะ
ทุกคนบ่กินเพิ่นก็คั่ว ไปคั่วมันก็สิหอม
ผู้มากินก็คุยโลดละบัดนี้
คั่วใหม่ๆก็สิหอมแซ่บ
ก็คั่วใส่อีกลงไปหอมๆเด้อ